เวทีกับสุดหล่อคนนี้เต๋าภูศิลป์ครับ
สวัสดีครับเต๋าภูศิลป์ครับผมขอเสียงชาว ซี พี เอส สระบุรีหน่อยแล้ว โอ้โหสุดยอดอีหลีลูกขนมฟอนน้ำกันด้วยครับเด้อกับผลงานเพลงอ้อมกอดเขมราฐครับผม น้ำใจฮักต้องหมดฟ้าโดนบันดาลสงครามฟังโค้งมาเจอ มุนเขมราฐฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว หรือมนพญานาคชักพาให้มาไกลอกอุ่นใจสองเฮา คงเป็นพยานใจฮักได้บ่มีแผ่วฮักสาวลาวแก้มแดง เชื่อ กราบขอพรเจ้าปู่ตาปู่แขนข้อ มือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหง เมืองแยงด้วยใจศรัทธา เชื่อ เมืองใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้า วันวิวาคางโก ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ โอ้โห สนุกอยู่คนเดียวเลยคุณพี่เสื้อขาวเนี่ย เอารอบนี้นะครับเราสมัครนะครับแดนเซอร์ด้านล่างเวทีเด้อมาฟ้อนน้ำกันนะครับผมมือนี้นะครับผม ซี พี เอส จังหวัดสระบุรีนะครับมีแต่คนน่ารักทั้งสวยทั้งหล่อนะฮะ สวัสดีครับ จับได้รูปได้นะครับ จับได้รูปได้ใบได้แต่ห้ามจกครับ กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแส สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา ชื่อพี่โสเหรอครับ เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าโดนบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงว่าเว่าเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้า วันวิวาห์ข้ามโขงเชื่อ ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
ฝากไว้อีกสักหนึ่งซิงเกิลกันแล้วกันนะครับผมกับผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอ้อมกอดเขมราฐนะครับผม ฝากซอยเบิงซอยดาวน์โหลดได้เด้อโอ้ยว่ายังไงครับพี่โสพี่โสว่ายังไง อ่ะขอบพระคุณมากมายเลยนะครับเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์นะครับสิ่งสำคัญคือกำลังใจนะครับใครปรบมือขอให้สวยขอให้หล่อขอให้รวยทุกท่านเลยกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับ